โอ้โห มุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้สดชื่นจริงๆเลยฮะนะ ดอกไม้โอ้โหมัน สวยงามมากๆเลย สวยกันสุดๆนะ นี่แหละอยู่ท่ามกลางธรรมชาติมันจะทำให้จิตใจเราผ่อนคลายฮะ วันนี้น้าเล็กจะมาแบ่งปันกัน กับ เรื่องของการเรียนรู้ในการทำ YouTube ฮะ มีประโยชน์อย่างไร
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ก็ วันอาทิตย์สบายๆครับผมนะกาแฟสักแก้วนะ ผ่อนคลายกัน ก่อนที่จะไปทำงานฮะ วันนี้เข้าเวรนะ แต่เช้าๆก็ทำใจให้สบายๆผ่อนคลายให้ ที่สุดนะ แล้วเราไปทำงานเราก็จะไปทำงานแบบ ด้วยมีการมีพลังนะในร่างกายของเรา พลังกายพลังใจต่อสู้กัน วันนี้น้าเล็กก็จะมาแบ่งปันนะเรื่องของการทำ YouTube นี่แหละฮะเพราะว่า คือน้าเล็กก็ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งเท่านั้นฮะไม่ได้ว่า มันอาจจะมีเป็นร้อยระดับนะ น้าเล็กเพิ่งหนึ่งระดับนะคือได้ 100,000 ซับนะ เพราะฉะนั้น มันไม่ได้มี อะไรที่แบบว่า รายได้ที่แบบ มากมาย แต่ว่า สิ่งที่น้าเล็ก อยากทำก็คืออยากแบ่งปันให้คนที่ เพิ่งเรียนรู้นะหรือว่าเพิ่งก้าวมาด้วยกันเนี่ย ให้รู้แบบ ยังไงนะ มีพื้นฐานของการทำ YouTube มันจะได้ มีพลังหรือว่าจะได้ มีความมั่นคงในการ ทำ YouTube นะ หลายคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่ว่า จะต้องรีบทำซับให้เยอะที่สุดเร็วที่สุด นะ นี่ก็คืออาจจะคุยกันเรื่องเดิมๆนะแต่ว่าอยากจะเน้นย้ำนะ ว่า ยอดซับไม่สำคัญนะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณทำยอดซับได้ นะ ชั่วโมงคุณก็ยังไม่ได้ นะ ทีนี้หลายคน พอยอดซับได้ ไป เน้นเรื่องของเวลา ที่ ทำก็คือว่า โดยการไลฟ์สดนะไลฟ์สดที่มันจะเพิ่มยอดชั่วโมง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ว่าอย่าหลงลืมเรื่องของคอนเทนต์ที่เราทำนะ ถ้าเราหลงลืมคอนเทนต์ที่เราทำไลฟ์สดมาได้คะแนนได้ชั่วโมงเต็ม แต่ว่า สิ่งที่ขาดหายไปก็คือว่า คอนเทนต์ของเราแล้วก็ คนติดตามของเราก็จะหายจะไม่เข้ามาดู เราลองสังเกตเนี่ย ถ้าเราไลฟ์สดเนี่ย คนดูเรากี่คน มีกี่คนที่จะทนฟัง กับเราหรือว่ามาคุยกับเราณเวลานั้น กี่คน สิ่งที่เขาต้องการคืออะไร สิ่งที่ต้องการของแต่ละคนก็คือเรื่องของเวลา เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องการที่จะกลับไปไลฟ์สดและให้เรากลับไปติดตาม ซึ่ง มันก็จะทำให้เวลาที่เราจะเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเนี่ย มันหายไป นะ เพราะฉะนั้น ก็ฝากให้คิดกันนิดหนึ่งนะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการไลฟ์สดเนี่ย ถ้าเกิดเราผิดพลาดอะไรไป เราพูดอะไรผิดพลาดเราใส่ข้อมูลอะไรผิดพลาด เราไม่สามารถแก้ได้ นะ สมมุติบางทีเราอาจจะไปพูดเกี่ยวเรื่องของ สิ่งที่มันไม่ดีอาจจะเป็นเรื่องของ การเมืองเรื่องความเชื่อเรื่องเพศนะ เรื่องศาสนา ถ้าเราพลาดไปปุ๊บเนี่ย ไม่ได้เลย เราอาจจะ มีปัญหาเลยฮะนะเพราะฉะนั้น น้าเล็กถึงไม่ไลฟ์สดนะ เพราะว่า กลัวเรื่องการผิดพลาดแบบนี้แหละ นะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เมื่อเราได้ทั้งยอดซับได้ทั้งชั่วโมงแล้ว ต่อไปเมื่อเราสร้างรายได้ เราจะไปสร้างรายได้ยังไงฮะ เพราะว่าเราได้มาจากไลฟ์สดได้มาจากการ ที่เรา มัวแต่ไป ติดตามไลฟ์สดเพื่อนแล้วก็ ไลฟ์สดกันไปไลฟ์สดกันมามันก็ ทำให้เราเสียเวลาตรงนี้นะเนื้อหาที่คนที่จะเข้ามาดูเรามาเรียนรู้กับเรา มาต้องการความบันเทิงกับเรา ก็จะหายไป นะ ไม่ใช่ไม่ดีนะฮะการไลฟ์สดเนี่ยถือว่าดี แต่ว่า เราอย่าลืม เนื้อหาที่เราทำคอนเทนต์ที่เราทำอยู่ทุกวัน นะ ก็ ฝากไว้นะ ก็นั่นแหละสิ่งที่สำคัญคือขยันเรียนรู้และขยัน ลงคลิปไปเรื่อยๆนะ ลงคลิปที่คิดว่าดูแล้วมันมีประโยชน์นะ มีประโยชน์ต่อผู้ชมมีประโยชน์ต่อตัวเองนะ ดูแล้วมันได้ความรู้ได้คุณค่าได้ความบันเทิง นั่นแหละ ทำลงไป วันนี้อาจจะคนดู10คน ต่อไปเดี๋ยวมันก็มีคนดูฮะถ้าคลิปของเรามีประโยชน์จริงๆนะ นั่นก็ค่อยๆก้าวค่อยๆเดินไปเรียนรู้ไปนะ น้าเล็กก็จะขอเป็นกำลังใจแล้วก็คอยแบ่งปันอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ ก็แบ่งปันกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ